สวัสดีครับ เวลาที่เราสร้างภาพด้วย AI นะครับ มันก็จะได้ออกมาเป็นภาพนิ่งธรรมดานะครับ ยกตัวอย่างนะครับนี่นะครับ ก็เป็น prompt ที่สร้างเป็นภาพออกมาให้สวยงามแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะนำไปทำเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเนี่ยเราก็ทำยังไงจะให้ภาพนี้นะครับมีความน่าสนใจก็คือเอาไปทำเป็น Animation นะครับ ซึ่งก็จะมีหลายวิธีการนะครับในการเอาภาพนิ่งไปทำ Animation ด้วย AI นะครับ อย่างเช่น เอาไปใช้ในเว็บ Runway นะครับ หรือว่า r e a Pic อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือ Pika Lab นะครับ หรือว่า Pika Art นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ Pika Art นะครับทำภาพนี้ให้เป็น Animation ได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยแล้วก็นะครับเข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ pika.art นะครับแบบนี้เลย เราจะเห็นตัวนี้เดินแล้วก็มีรถไฟวิ่งอะไรอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเลื่อนลงมานิดนึงนะครับ เราจะเห็นคำว่า Join Beta นะครับ เราก็คลิก Join Beta เข้าไปเลยนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยมีบัญชีของ Discord นะครับ ก็สมัครนิดนึงนะครับ แล้วเราก็ตอบรับการเชิญชวนเข้าไปนะครับใน Pika นะครับ ก็จะพาเราเข้ามาใน Discord แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราจะนะครับเข้าไปนะครับฝั่งซ้ายมือมีอะไรบ้างเราลองเลื่อนลงมาดูก็ได้นี่ครับ มันก็จะมี generate 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่ครับ creation ตรงนี้นะครับ เราจะเข้าไปห้องไหนก็ได้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปสักหนึ่งห้องก็แล้วกันนะครับ พอเราเข้ามาในห้องแล้วนะครับ ข้างล่างจะมีคำว่าส่งข้อความถึงนะครับ ก็คือให้พิมพ์ slash ลงไปก่อนนะครับ เราก็เลือก create นะครับ มันจะมีคำว่า create prompt ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกไปที่ create prompt นะครับ จากนั้นมันจะมีคำว่าบวก1นะครับ ให้เราคลิกไปที่บวก1นะครับ แล้วมันจะมีคำว่า image ตรงนี้ขึ้นมา ให้เราคลิกไปที่ image นะครับ แล้วเราก็อัปโหลดรูปนะที่เราจะทำนะครับ ที่เราจะทำเป็นภาพ Animation นะครับโอเคนะครับ เราก็ส่วนผมจะเอาภาพนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ Open เข้ามานะครับ แบบนี้ จากนั้นเราก็ใส่ prompt ลงไปนะครับ ใส่ prompt บอก AI ว่าให้นะครับสร้าง Animation อะไรกับภาพนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างนิดนึงนะครับนี่นะครับ prompt นะครับ ตัว keyword ตัวหนึ่งที่จะเพิ่มให้ในคลิปนี้ก็คือนะครับ Highly Detailed นะครับ ความละเอียดสูงนะครับ gs5 -motion 2 นะครับ ตัวนี้เป็นคำสั่งให้การทำ Animation นี้นะครับ มีความ smooth แล้วก็มีภาพความละเอียดสูงนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ Ctrl C นะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ไว้ใต้คลิปให้นะครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้นะครับ ตรง prompt ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ตรงนี้เราก็นะครับใส่คอมมาไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เราอยากให้เกิดอะไรในภาพนี้นะครับ อย่างเช่นมีกระต่ายนะครับ มันขยับได้อย่างเงี้ยนะครับ moving เราก็บอกว่าให้ในภาพนี้มันมี rabbit นะครับ rabbit นะ moving อย่างนี้ก็ได้นะครับ มีลักษณะการเคลื่อนไหวนะครับ rabbit moving แล้วก็ สาวน้อยตัวนี้ girl นะครับ พยักหน้าก็ nodding อย่างนี้นะครับ หรือถ้านะครับไม่รู้จะใส่อะไรก็ใช้คำว่า love story ก็ได้นะครับเป็นลักษณะเรื่องราวนะครับที่ เกี่ยวกับความรักความผูกพันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวมันจะสร้างให้เองเนาะนะครับ พอเราใส่ prompt ลักษณะนี้ลงไปนะครับ ให้ภาพแล้วนะครับ เราก็กด enter ได้เลยครับนี่นะครับกด enter แล้วเราก็รอสักครู่นะครับนี่นะครับ มันก็จะเข้าคิวเนาะนะครับในการสร้างภาพให้เรานะครับ ซึ่งคนอื่นๆนะที่อยู่ใน Discord ที่เขาก็ สั่ง prompt มาให้สร้างภาพเหมือนกันนะครับ ทีนี้ใคร สั่งก่อนนะครับ มันก็จะ generate ภาพให้ก่อนเนาะนะครับ ใครมาทีหลังก็เข้าคิวเข้าคิวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็รอสักครู่นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นีโน่อยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ น่าจะได้ ภาพ Animation นะครับ แล้วเราก็โหลดภาพนี้แหละ เอาไปตัดต่อในคลิปวิดีโอนะฮะ เรื่องราวที่เราสร้างภาพขึ้นมานะครับ เอาไปประกอบ เสียง ประกอบคำบรรยายทำเป็นคลิปวิดีโอทำเป็น Animation นะครับ มันก็จะได้เนื้อเรื่องที่ สนุกและก็น่าสนใจมากนี่ได้แล้วนะครับนี่มาแล้วนีโน่เมื่อกี้เนี่ยครับจากนั้นเราลอง play ตรงนี้ดูนะครับนี่ นะครับลอง play ดู เห็นไหมครับ กระต่ายเห็นไหมครับนี่กระต่ายนะขยับแล้วครับนี่กระต่ายขยับขยับหน้าเห็นไหมครับนี่กระต่าย นี่นะครับ มันก็จะเป็นภาพ Animation ละเห็นไหมครับ แล้วเราก็ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับไปใช้งานนะครับ หรือดูภาพเต็มจอนะครับแล้วลอง run ดูใหม่ก็ได้นะครับ ดูภาพเต็มจอ นะครับ แล้วก็ลอง play ดูเงี้ย นี่นะครับ ใบไม้ก็นะครับปลิวนะครับ ใบไม้ก็ปลิวเห็นไหมครับนี่ เห็นไหม ก็จะกลายเป็นภาพมีชีวิตชีวาขึ้นมานะครับ นี่ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ นอกจาก Runway หรือว่า Layout Pic นะครับ ก็มี Pika นะฮะที่ทำให้เป็นภาพ Animation ได้แบบนี้เหมือนกัน ยังไงก็ไปลองใช้วิธีนี้กันดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ